สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณ Yishun Dam หรือเขื่อนอิชุนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเดินไปที่กลางสันเขื่อนนู่นนะครับ แล้วก็จะเก็บภาพและบรรยากาศมาฝากกันนะครับ สำหรับตรงบริเวณนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นจุดควบคุมเขื่อนนะครับ ควบคุมประตูระบายน้ำที่อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่อนุญาตให้บันทึกวิดีโอและถ่ายรูปนะครับ ก็บันทึกอยู่ไกลๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นประตูระบายน้ำของเขื่อนนะครับ ส่วนบริเวณนู้นนะครับที่เห็นไกลๆนะครับ ก็เป็นบริเวณสันเขื่อน ซึ่งช่วงที่แดดร่มลมตกนะครับ คนก็มักจะมานั่งตกปลานะครับ แล้วก็มีคู่หนุ่มสาวนะครับ มานั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศริมเขื่อนนะครับสำหรับบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นแม่น้ำที่กั้นระหว่างประเทศ singapore และมาเลเซียนะครับ ถ้าเรามองไปไกลๆนู้นนะครับ เราก็จะเห็นโรงกลั่นน้ำมันแล้วก็ท่าเรือหรือ port ของประเทศมาเลเซียนะครับ ส่วนสะพานที่เห็นนู่นนะครับ ก็ยังเป็นส่วนของประเทศ singapore นะครับ ก็เป็นสะพานที่เชื่อมไปยังเกาะเล็กๆของ singapore นะครับโอเคครับ สำหรับตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ที่ตรงกลางสันเขื่อนนะครับ ซึ่งมองไปที่ด้านนี้นะครับ ก็จะเห็นฝั่งของประเทศมาเลเซียนะครับ ซึ่งที่บริเวณชายฝั่งของประเทศมาเลเซียนะครับ เราก็จะเห็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับทางทะเลนะครับ ตั้งแต่อู่ต่อเรือที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ โรงกลั่นน้ำมันที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ port นะครับ ซึ่งก็จะเห็นเครนอยู่ไกลๆนู่นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมนะครับ ก็เป็นกลุ่มคนงาน สี่ห้า คนนะครับ ซึ่งก็กำลังทำการขุดเจาะพื้นดินนะครับ ขุดเจาะเพื่อการสำรวจนะครับ เขาจะขุดเจาะไปประมาณ ห้าสิบ เมตร เพื่อสำรวจว่าชั้นดินหรือหินที่ลึกลงไป ห้าสิบ เมตรเนี่ยเป็นดินแบบไหนเป็นหินแบบไหนนะครับส่วนตรงนู้นนะครับที่เห็นไกลๆนู่นนะครับ ก็เป็นสนามบินอีกแห่งหนึ่งของ singapore นะครับ ซึ่งมีชื่อว่าเซเลตาแอร์พอร์ตนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกนี่นะครับ ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำซึ่งมีชื่อว่า Lower Seletar นะครับ แล้วก็มีสนามกอล์ฟอยู่บริเวณริมอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณตัวเมือง Yishun นะครับ เวลา สี่ห้าโมงเย็นนะครับ ก็จะมีคนมาออกกำลังกายมาจ็อกกิ้ง หรือบ้างก็มาขี่จักรยานนะครับช่วงกลางคืนประมาณสัก
แต่ถ้าเป็น
สามสี่ ทุ่ม ก็จะมีรถมาจอดตรงนี้เยอะเลยนะครับ ทั้งมอเตอร์ไซค์รถเก๋งแล้วก็รถอื่นๆนะครับส่วนใหญ่นะครับก็จะมาตกปลานะครับ
ซึ่งส่วน
ตกปลาบริเวณนี้นะครับ หรือบางส่วนนะครับก็จะเป็นคู่ของหนุ่มสาวนะครับ มานั่ง ดูดาวดูพระจันทร์ก็แล้วแต่นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศทั่วๆไปบริเวณสันเขื่อน Yishun นะครับ ก็หวังว่าทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคงชอบนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ